ครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับจากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับ รถใช้แล้วคุณภาพดีนะครับรถสวยไมล์น้อยนะครับครับ ครับวันนี้เลยขออนุญาตมารีวิวนะครับเป็นตัว Honda Crv นะครับตัว สองจุดศูนย์ นะครับ E นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็น Gen สี่แล้วนะครับอ่าเป็นรถสีขาวนะครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับ สภาพสวยมากครับ ลูกค้าคนเก่านะครับดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะทุกทุกระยะเลยนะครับคันนี้ครับ อ่าเลขไมล์อยู่แสนหนึ่งแสนกิโลนะครับสภาพนี้สวยเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับลูกค้าครับ ใครมองหาเจนสี่อยู่นะครับสีขาวนะครับเล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับน่าใช้มากนะครับราคาไม่แพงด้วยครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ตัวนี้สภาพสวยจริงๆครับใครมองหาเล็กแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับโทรหาเล็กก่อนได้เลยนะครับ ครับ ผ่านการตรวจเช็คสองร้อยสิบรายการเรียบร้อยนะครับลูกค้าครับสภาพนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับแวะเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ ครับรุ่นนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับ ครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้เป็นเรียลไทม์นะครับ สภาพสวยเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระท้ายนะครับภายในกว้างนะครับใส่ของได้เยอะครับรุ่นนี้ครับ ภายในเป็นสีดำนะครับลูกค้า เป็นโทนดำครับเบาะแถวสองสามารถพับได้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูอ่าภายในนะครับเบาะแถวสองนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับคันนี้ครับ สภาพสวยมากเลย อ่าเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ สภาพนี้สวยจริงๆครับคันนี้ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ พวกแอร์แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยสิบแปดกิโลนะครับ ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับ ออปชั่นครบเลยครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับโทรหาเล็กได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับโชว์รูมเราเปิดทุกวันทำการนะครับ อ่ายังไงเล็กฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อ่า YouTube เล็กด้วยนะครับครับสวัสดีครับ